ครับวันนี้พออาจารย์อ้นมาทุกคนรุมกันถามนะฮะเป็นโรคกันใหญ่เลยนะโดยเฉพาะ
อืมปวดนั่นปวดนี่กัน
คุณผู้ชมเองเนี่ยหลาย ๆ คนนะครับอาจจะหาสาเหตุไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมตัวเองเนี่ยเป็นตะคริวอยู่บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เรานอนหลับไปแล้วแล้วปรากฏว่าเป็นตะคริวขึ้นมาเนี่ยมันทรมานมากมายนะครับ
อืม
รูปแบบการรักษาของครูรูของเราอาจารย์อ้นเนี่ยน่าสนใจจริงๆครับแล้วก็สามารถรักษาคนที่เป็นโรคตะคริวอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ได้ด้วยนะครับก่อนอื่นก็ต้องแนะนำอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับกูรูคนเก่งของเรานะครับ
ใช่ มาอยู่นี่สิ
อาจารย์อ้นพรมงคลครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะแหม
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมากๆครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว
เอ่อที่จะมาร่วมพูดคุยกันด้วย แต่ว่าก่อนอื่นที่จะมาคุยกันเนี้ยขอถามกันก่อนว่า
สาเหตุ
สาเหตุของตะคริว
มันเกิดจากอะไรอ่ะคุณหมอ
ตะคริวมีกล้ามเนื้อมีอาการแข็งเกร็ง
นี่นะคะ
ครับ
นะครับบางที
แล้วซีดีนี้ขอขอด้วยนะได้ค่ะ
ขาดโพแทสเซียม
เดี๋ยวจบราย
อืม
อืม
ขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ
ก็คือหลักๆก็คือเหมือนขาดขาดสารอาหารที่สำคัญ
อืม แล้วก็เกิดอาการ
ครับ
แล้วก
เกร็งของก็ล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
คนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับ
สองอย่างที่จะทำให้เกิดอาการของโรคตะคริวได้
ค่ะ
มีหลายสาเหตุเลย
อืม
บางทีกล้ามเนื้อขาดการยืดหยุ่น
ฮะ
บาง
กัดหมายความว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม
แล้วก็เราไม่ได้ยืดเส้นใช่ไหมคะไม่ได้วอร์มร่างกายเลยเนี่ยมันก็อาจจะเกร็งและเกิดความเป็นตะคริวได้
ครับผม
ก็เวลาไปว่ายน้ำไง
ครับ
อืมแต่ตุ๊กตาชอบเป็นตอนขับรถนะต๊อปแต่ชอบเป็นตะคริวที่เท้า
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นลักษณะท่าเดียวตลอดเวลาเวลาเราขับรถ
ตอนขับรถ อืมใช่
จะทำให้เป็นตะคริว
เหยียบคันเร่งปุ๊บตะคริวมาเลย
อืมของตอมเนี่ยจะเป็นเวลาที่พักผ่อนไม่เพียงพอตอมจะเป็นเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเป็นตอนว่ายน้ำเพราะว่าไม่ได้ยืดเส้นก่อนที่จะออกกำลัง
จริง เป็นบ่อยมาก
บางบางทีขาด
กาย
สารอาหาร
อืม
เช่นวิตามิน บี หนึ่ง
อ
อืม
ข้าวซ้อมมือนะครับแล้ว
ืม
อืม
ก็โพแทสเซียม
ค่ะ
อยู่ใน
เพราะสมัยนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วไงแล้วเดี๋ยวเราจะทานข้าวซ้อมมือทานข้าวขาว
บางที
ใช
กัน
ครั่บแล้วก็
ไม่ค่อยทาน
อืม
ขาดเกลือแร่
อืม
อืม
บางทีต้องทานน้ำเกลือแร่
ครับผมวันนี้เป็นโอกาสดีครับเรามีแฟนรายการผู้หญิงรู้จริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งติดตามชมรายการของเรามาเนี่ย
เห็นบอกว่าสามปีแล้ว
ยาวนานถึงสามปี
ครับคือ คุณแม่คุณแม่ของแขกรับเชิญ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ส่งลูกสาวมา
มี อ่ามามาหาหมอที่คลินิกก่อนคือมี
ถูกไหมครับ อืม
ค่ะ
มีอาการป่วย
ลูกสาวก็เป็น
เป็นโรคตะคริวเป็นโรคตะคริว
ลูกสาวเป็นตะคริวตรงไหนคะ
ตะคริวที่น่องครับ
ที่น่องบ่อยๆ
เป็นอยู่บ่อยๆเหรอ
อ๋
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสาเหตุอะไรมันเกิดจากอะไรนะฮะแต่ระหว่างนี้
อ แล้วทำไมน้องเขาถึงตัดสินใจที่แบบไปหาคุณหมอ
เอ่อระหว่างนี้คุณผู้ชมเนี่ย
คุณคุณแม่เขาพามา
เออ
ที่มีคำถามนะฮะ
คุณแม่เขามามาเลย
ค่ะ
สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับที่
ค่ะ
น้องๆทีมงานของเราเดี๋ยวจะได้เปิดสายมาพูดคุยกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวขึ้นเบอร์ เผื่อว่าใครมีอาการเป็นตะคงตะคริวจะได้โทรมาปรึกษากันได้นะคะ
เออ
รวมถึงถามคุณหมออ้นได้จากเบอร์โทรศัพท์ของสถานีเราด้วย
อ่ะยินดีต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับเชิญน้องแอลนะฮะสวัสดีครับน้องแอลกุลธนัทถาม
สวัสดีค่ะ
คุณธนันค่ะ
น้องแอล กุลธนันนะฮะขออภัย
เออ
กุลธนันน้องแอล เอ่อบอกคุณแม่พาไป
คุณแม่พาไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หาอาจารย์อ้น
ใช่
เป็นตะคริว
ค่ะ
มันบ่อยมากเลยเหรอฮะ
คือมันไม่บ่อยค่ะคือเอ่ออันเนี้ยมันเป็นแต่ว่าพอมันเป็นปุ๊บอะมันค้างอยู่สามวันปกติคนเป็นตะคริวอะแค่วันเดียวแล้วมันต้องหายอะค่ะ
โอ้ เป็นตะคริวอยู่สามวัน
คือแค่เราจับจับกดกดบีบบีบน่วดนวดแป๊บ
ใช
อืม
หนึ่งมันก็จะหาย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ของน้องไม่หาย
สามวัน
สามวัน
อ่ะ
หนูทนไม่ไหวเดินลำบากมากคุณแม่ก็เลยอันเนี้ยใช่ค่ะ
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจพามา นานแค่ไหนกว่าจะเป็นคะ
คือเอ่อแต่เป็นที่เป็นเพราะว่าหนูอะไปเล่นเกมเต้นกับเพื่อนค่ะที่มันเป็นแพดแล้วก็ต้องเกร็งกล้ามเนื้อกระโดดใช่ไหมคะ
สัก อ๋อ
อ๋
เออ
แล้วหนูเล่นแบบหลายเพลงมาก
อ
จริงๆมันดีนะเกมเต้นมันได้ออกกำลังกาย
อืม ใช่มันเผาผลาญใช่
ก็เขาก็เต้นเต้นมาสามวันไงเต้นมา
เออ
ไม่ใช
สามวันแล้วก็เลยเป็นตะคริวต่ออีกสามวัน
่
ไม
เต้นวันเดียวค่ะแต่ว่าปกติเป็นคนไม่ค่อย
่ วันเดียว
อื
ออกกำลังกายเออแล้วแบบ
มแสดงว่าไม่ได้ยืดเส้นแหละอยู่ดีก็ไปเต้นเลย
ใช่ใช่ใช่อยู่ดีก็อยากเต้นก็เลยเต้นค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตให้นางแบบของเรา
ขึ้นเตียง
ขึ้นนอนเลยนะเดี๋ยวจะให้อาจารย์อ้นเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกที่อาจารย์อ้น รักษาเนี่ยน้องเขาไปหาเนี่ย ตอนนั้นทำอะไรให้เขา
เป็นอยู่ป่ะ
ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้หายแล้ว
ก็รักษาแบบนี้แหละครับ
แบบนี้แล้วต้องรักษากี่ครั้งมันถึงจะแบบอาการดีขึ้นหายขาดนะคะ
วันนี้จะมาเป็นนางแบบให้ดูนะครับว่าทำยังไง
อ่า
เออ ต้องเปิดต้องเปิดค่ะ
นานไหมฮะนานไหมครับกว่าตอนนั้นกว่าน้องน้องแอลจะหาย
ต้องเขาเรียกว่าบางทีต้องเปิดขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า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 แล้วนานไหมครับนานไหมฮะที่รักษาแล้วเขาจะหายเนี่ย
บางทีต้อง โดน โดนเนื้อโดนตัวบ้าง
ตอบสิตอบก่อนตอบ
ครั้งเดียวค่ะครั้งเดียว
แค่
ตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ครั้งเดียวดีครับ
ไม่ตอบ
ก็
เป็นหมอที่แบบ
ไม่ก็แขกรับเชิญต่อว่า
รักษาเก่งแต่พูดไม่เก่ง
เวลาถามให้ตอบ
ก็
คือคุณหมอเขาขายของไม่เป็นคุณผู้ชม คือเขาไม่ขายตัวเองเลย คือเขารักษาเก่งแต่เขาพูดไม่เก่งเออ
ตอนที่น้องแอลมาเนี่ย
และ
นานไหมครับกว่าจะหาย
ครั้งเดียวก็ดีขึ้นเลยครับ
เอ
ใช่
ดี
อ
ดีเป็นไงฮะลูก
ตอนตอน
หายแล้ว
เฮ้ย
ตอนที่ไปหาตอนนั้นเจ็บอยู่ไหมคะ
ค่ะ เจ็บค่ะแต่ว่าไม่มากแล้วเพราะว่ามันก็ทุเลาแต่ว่ามันไม่หายสักทีค่ะ
เจ็บอยู่ อ๋ออ่ะโอเค
อื มเอาไงฮะให้ช่วยอะไรบ้างครับว่ามา
ช่วยยังไงคะ บอกมาจะช่วยให้ ตอนนั้นคุณหมอจะเริ่มรักษายังไง
ตอนแรกเราก็จะตอกเส้นคลายก่อนนะครับ
ค่ะ
นะ
ตอกเส้นเพื่อ
คลายกล้ามเนื้อ
เพื่อคลายกล้ามเนื้อ
ไม่ว่าจะการรักษาในรูปแบบไหนมันจะต้องมีการคลายกล้ามเนื้อก่อน
อืม ซึ่งถ้าเกิดเขาเป็นบริเวณน่องเนี่ย ก็หมายความว่าเราก็ต้องคลายตรงบริเวณน่อง
ครับเราจะ ตอนแรกเราจะคลายหน้าขาก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาคลายด้านข้าง
อืม
แล้วเราก็มารีดเส้นนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเป็นศาสตร์แบบโบราณโบราณของไทยเดิมๆแล้วก็เคยเคยสูญหายไปด้วยนะครับทั้งๆที่มันอยู่ในบันทึกใบลานมาตลอด
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
อาจารย์อ้นไป ศึกษาเรียนมา
เพิ่มเติมเป็นศาสตร์ของคุณหมออ้น ขึ้นเบอร์สถานีให้ด้วยสิคะ เผื่อว่ามีคุณผู้ชมอยากจะแบบว่า
อ่า นะครับเดี๋ยว
โทรมาคุยอ่า
สอบถาม
พลิกตะแคงนะครับ
ตะแคงค่ะตะแคง
ตะแคงนิดนึงนะฮะน้องแอล
น้องแอลตะแคงนิดนึง
น้องแอลนี่เคยเป็นตะคริวนะครับแล้วไปทำรักษาจนหายแล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้วฮะ
เอา โทษนะครับเดี๋ยวเหยียดขาหน่อยนะครับ
เหยียดยังไงคะ
กับข้างนี้นะครับงอข้างนี้นะครับ
งอ งอแล้วข้างนี้ตรง อ๋อ โอเค
ต้องใช้ น้ำมันสมุนไพร
นะครับ
ร่วมด้วย
ค่ะ
แล้ว ครับผมเห็นเห็นชื่อแอลนี่ใช่แอลเกิร์ลหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้
ใช่เลยค่ะหนูเป็นเพื่อนกับลิลลี่
โห อันนี้เตรียมมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะพวกเนี้ย
เตรียมมาแบบแต่ไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ขลัง
<laughs> อุ๊ยปกติเวลาที่เกิดใช้น้ำมันเนี่ยเราจะเห็นว่า จะเป็นการนวดโดยใช้มือหรือว่าลูกประคบมากกว่า
แล้วอย่าง อย่างนี้มันจะซึมเข้าผิวเหรอคะอาจารย์
เออ
คือผิว น้องเขาบางนะครับอายุน้อยอยู่
อืม
นะครับ
ไม่ได้หนังหนาเหมือนเรานี่ต้องใช้มือ
อืม
เดี๋ยวมันจะถลอกแล้วก็ลงน้ำมันก่อน
อ๋อ
อ๋อ ลงน้ำมันเนี่ยคือหนึ่งหนึ่งเลยมันเป็นตัวยาแน่นอนสองคือ ไม่ให้ ผิวถลอกด้วยนะฮะเพราะว่าน้ำมันจะเป็นตัวหล่อลื่น
เพราะว่า แต่รักษาไปแล้ว รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
น้องแอร์เป็นไงบ้าง
หายเลยค่ะ
ครับ
หายเลยกับกับมันเดินได้เลยไม่เจ็บเลยอะค่ะ
หายเลย
อ๋อเห
ปกติ
หลังจาก
รอ
เลยใช่
ที่มันรู้สึกเกร็งเป็นตะคริวอย่างนั้นมันสามวัน
ใช่ค่ะบางทีเส้นมันคงพลิกอะค่ะ
อ๋อ
อืม
มีอาการอื่นร่วมด้วยไหมฮะตอนที่เอาไปหาอาจารย์อ้น
ไม่มีค่ะเป็นแค่อันนี้อย่างเดียวค่ะ
แล้วเขาคิดแพงไหมคะ
อ๋อ
อ๋อไม่ค่ะ
เท่าไหร่คะจำได้ไหม
ไม่
อ๋อจำไม่ได้ค่ะพอดีพร้อมกับคุณแม่
ไม่ได้จ่ายเองฮะ
อ๋
<laughs> แม่จ่าย
ใช่
อ
ค่ะ
ก็เหมือนเราเวลาไปซื้ออะไรเราก็ไม่รู้หรอก
แม่
ใช่
แม่
จ่าย
มีธนาคารส่วนตัว
จ่าย อืม
เออดีจัง
แม่จ่ายแต่เงินเรานะ แต่แม่เป็นคนจ่าย
ใช่
นะครับ
แล้วก็
อันนี้เราก็จะรีดเส้นด้านข้างก่อนแล้วค่อยมันด้านนอนคว่ำนะครับนี่นะครับ
เฮ้ย นี่รีดเส้นด้านข้างแล้ว
รีด จะเราจะใช้มือรีดอันนี้เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ในการรักษานะคะคุณผู้ชมจับตาดู
โอ้เอาดูนะฮะจับตานะครับ
เป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายนะครับ
เป็นข้างขวาค่ะ
ตอนนั้น
ข้างขวา
ข้างขวาก็คือข้างนี้เลยนะครับ โอ้
ข้างนี้ข้างซ้ายนะครับ
ย
ข้างนี้ข้างซ้าย
นะครับ
ข้างนี้ข้างขวา
เดี๋ยวเลย
ขวาเออซ้าย
เอ้ยซ้าย
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
<laughs> ที่นวดอยู่ข้างซ้าย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษทีนะไม่ได้เรียนลูกเสือว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวรีดข้างขวานะครับ
ต๊อบเขารู้จักแต่นาฬิกากินข้าว
ข้างนี้ไม่เป็นนะครับเวลารีดเราไม่ต้องออกแรงเยอะ
เออ ครับ
แต่เป็นการผ่อนคลาย
นะครับ
ตรงบริเวณนี้ด้วยใช่ไหมฮะห้าม
เฉย
ครับ
ออกแรงเยอะ
โอ้โหคุณต้อมนี่สนใจเรียนเรียนรู้มาก
อืม
ๆอืม
นะครับเดี๋ยวนอนคว่ำนะครับ
ก็กลับไปเปิดร้านนวดอ่ะ
เปิดข้างๆกันเลยแถวบางใหญ่
เออใครอยากนวดกับหมออ้นก็ตามหมออ้นมาเดินมาร้านนี้แค่นั้นแหละจะไปยากอะไร
อืม อันนี้จะสาธิต ให้ดูนะครับทางด้านหลังบ้าง
โอ้ เป็นการรีด
น่องบริเวณน่องเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เราเป็นตะคริวเนี่ยมันจะขึ้นน่อง
เพราะว่าน้องเขาเต้น เต้นคาราโอเกะเยอะหรือว่าแดนซ์
Dance Dance Revolution
ถามว่าเขาทำแบบนี้มันดีกว่าที่เขาไปเอาเวลาไปเล่นเกมแบบเกมตู้อย่างอื่นนะ
อืม
การอย่างนี้เออยังได้ออกแบบกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ไอเกมเต้นมันมีประโยชน์มากเลยนะความจริงอ่ะเด็กหลาย
ใช
ครับ
คนหุ่น่ดีเพราะเกมเต้นเนี่ย
ใช่ครับ
เออดีกว่าไปหยอดตู้เล่นเกมคอมพิวเตอร์ออนไลน์เสียตังค์อะไรก็ไม่รู้
เออไอ้พวกแบบที่มันอย่างนั้นน่ะเนาะไม่ไม่โอเค
ไม่โอเค
อย่างนี้ดีกว่าได้ออกกำลังกายด้วย
ครั้งนี้จะเป็นหนักคุณหมอก็จะตอบ
นี่คือตอกไล่ไล่เส้นหรือไล่กล้ามเนื้อฮะอาจารย์
ไล่กล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อก่อน
ไล่กล้ามเนื้อก่อน
คลาย
นะครับ
คลายกล้ามเนื้อก่อน
กล้ามเนื้อก่อน ซึ่งศาสตร์ของคุณหมออ้นนะบอกคุณผู้ชมก่อนว่า รักษาเร็ว
แล้วเราก็จะรีดเส้นนะครับ
ไม่ไม่ต้องใช้นาน
รีเซ็ตแล้วครับแงบอ๋อ
ก็จะกดเส้นน้องเขา
อืมอันนี้มันดูแบบว่าสะใจสะใจไหมฮะน้องแอล
เหมือนอยู่ในสปา
โอ้เหมือนอยู่ในสปาแต่นี่เป็นการรักษานะครับ
ค่ะ
เป็นการรักษาด้วย
มันก็จะ
อืม
แต่ที่มาหาหมอครั้งแรกจะเจ็บกว่านี้เยอะ
อันนี้หนูก็เจ็บแต่ทนได้นะ
อืมแต่ว่าอันนี้คือมีมีความรู้สึกเจ็บเจ็บอยู่ใช่ไหมฮะ
คืออาการอาการที่เป็นตะคริวอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องมานวดกี่ครั้งมันถึงจะรู้สึกว่ามันน่าจะหายขาดแล้วก็ไม่เกิดขึ้นอีกอะคะคุณหมออ้น
อืม
ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายนะครับอย่างน้องแอลเขาอายุน้อยครั้งสองครั้งก็ครั้งสองครั้งก็หายแล้ว
ครั้งเดียวหาย
อ
หลังจากนั้นืก็นั่นแหละดูแล
ม
ถ้าคนอายุเยอะอาจจะ
ตัวเองพักผ่อนเพียงพอ
ต้องเสริมอาหารด้วยต้องทานกล้วยแล้วก็ทาน
ทานกล้วยเยอะๆเหรอคะ
ข้าวซ้อมมือครับกล้วยมันอยู่ในสารอาหารอยู่ในกล้วยอยู่ใน
แล้วหนูไม่ชอบกินกล้วยทำไงอะ
ผลไม้ กล้วยส้มชอบกินกล้วยกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าครับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบกินกล้วย
ไม่ชอบกินกล้วยนึกว่าชอบกินกล้วย
อืมไม่ชอบ หนูไม่ได้เป็นลิง หนูไม่ชอบกินกล้วย
กินข้าวซ้อมมือ
ชอบชอบ
กินข้าวซ้อมมือ
คุณตุ๊กตาไม่แล้วไม่ชอบทานกล้วยแล้วทานอะไรแทนนะครับ
ไม่ชอบชอบกินพวกตะขบ ลูกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะได้นะ
อ๋อมันไม่มันไม่ค่อยเกี่ยวกันนะ
มันมัน
ไม่เอาหรอกฮะ
แต่ก็ทานข้าวซ้อมมือก็ได้นะครับ
แย่เลย
ข้าวซ้ำมือได้
เออ ใช้เวลาในการอ่าตอกเส้นเพื่อรักษาโรคตะคริวนี่ครั้งหนึ่งประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมงเราก็จะเน้นเฉพาะสองขานี่เลยใช่ไหมฮะ
ข้าง ข้าง
จุดที่เป็นตะคริวเลย
ข้างที่เป็นเลยนะครับ
ข้างที่เป็นด้วยเน้นที่ข้างที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเสร็จ
ค่ะ ในการรักษาแต่ละครั้งคุณ
เสร็จแล้วก็อาจจะมีประคบตาม
ครับ
ในการรักษาแต่ละครั้งคุณหมอ
ที่เราเคยนำเสนอไปหลายๆครั้งแล้วว่า
ในการรักษาแต่ละครั้งอะไรล่ะครับ
จะมีประคบด้วย
ฟังหนูแล้วเหรอคะ
ฟังอยู่ตลอดแหละแหม
ในการรักษาแต่ละครั้งเนี่ย คิดตังค์แพงไหมคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาจะได้อยากรู้ว่าเออถ้าไปรักษา
ไม่แพงหรอกครับเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เริ่มต้นแต่ไม่รู้สิ้นสุดที่ไหนนะ
เออ เห็นไหมเห็นไหมราคาไม่แพงหลักร้อย คุณผู้ชมคุณหมออ้วนใจดีถ้าเป็นคนพิการทุกพลภาพเนี่ย รักษาฟรีด้วยซ้ำ
คือ บางบางคนเขามีฐานะเยอะมันก็อาจจะต้องช่วยหมอแพงนะครับ
ก็คือเป็นไปตามฐานะ
ขับรถ ขับรถเบนซ์มา
ขับรถเบนซ์มาจะมาเอาร้อยห้าสิบก็บ้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนที่ขับรถเบนซ์นั้นนั่งรถเมล์มา
ใช่ครับ
เออ
จะได้ได้ร้อยห้าสิบ
แต่งตัวมอมอมา
ใช่ครับ
จันอ้นจะแบบไม่รู้หรอก
แม่ขับรถเบนซ์มาเราบอกร้อยห้าสิบไม่น่าเชื่อถือ
ใช
อืม่ใช่ต้องเก็บสักสองพัน
ใช่ครับ ครับเขาก็บอกโอ้โหอย่างนี้ฝีมือ
อืม <laughs> จันอ้นเก็บตามฐานะนะครับ
อืม
ครับผม
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นแต่งตัวมากรุณาแต่งตัว
เวลามาทำตัวจนๆไว้
อ่าถ้ามันธรรมดานะครับถ้าคนคุยรวยก็เต็มที่เลยครับ
<laughs> อืม อืม
เอาเต็มที่เลยใช่ไหม
นี่นะครับรีดเส้นเต็มที่เลย
คือ
อุ้ย
น่าสบายเนาะ
น่าสบาย
สบายนะครับ
น่าจะเป็นการผ่อนคลายสำหรับคนโดยทั่วไปที่อาจจะต้องยืนตลอดเวลา
ค่ะ
อาจารย์ คุณครู กระเป๋ารถเมล์
นะครับ
ใช่
แอร์โฮสเตสสจ๊วด
คนคนขับรถที่ต้องขับรถเป็นประจำอะเนาะ
อืม
พี่ๆที่ขับรถตู้รถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องแบบ
อืม
ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งประจำก็ประจำไป มันก็จะเกิดอาการเกร็งได้
อืม
นะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะในเรื่องของการรักษาที่เป็นอีกศาสตร์ทางเลือกหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเข้าไปดูนะใน Facebook นะคะของคุณหมออ้นได้นะคะ
อืม อืม
เอ่อพรมงคลฉันรัตนโยธินนะคะ
อยู่ใน Facebook ครับ แล้วก็โทรศัพท์มาสอบถามนะครับ เบอร์ของคลินิกอาจารย์อ้นได้นะครับ กับน้องๆทีมงานของเรานะครับ ทางหลังไมค์
ค่ะ
ในส่วนของเคสของน้องแอลเนี่ยทำครั้งเดียวหายเลยถูกต้องไหมฮะ
ลุกขึ้นนั่งก็ได้ครับลุกขึ้นนั่ง
ทำครั้งเดียวหายเลยเสร็จแล้วนะฮะน้องแอล
ครับ
ประมาณครั้งสองครั้งเพราะว่าน้อง
ขอบคุณมากที่มา
ครั้งสองครั้งนะครับ
เขาอายุน้อย
สาธิตให้
มันเป็นไปตามอายุนะคะคุณผู้
ครับผม
ได้นะหันหน้าไปด้านนู้นได้เลยค่ะ
ชม ค่ะ
ครับผม
อ่าเอาอันนี้ปิดไว้ก็ได้เอ๊ะ
อ่ะ เออ
นั่งอ่าพับเพียบค่ะ
นั่งนั่งตรงนี้ค่ะพับเพียบค่ะ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะได้ลาในช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้นะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจศาสตร์ในรูปแบบนี้นะครับ ขอบคุณนางแบบรับเชิญสุดพิเศษของเราก่อนนะครับ
ยัง
น้องแอลฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่
อ่า
อยากพูดอะไรครับอาจารย์อ้นเชิญเลยครับ
ะ
ก็ยัง
นานๆจะพูดที
ยังเคสน้องแอลนี่ก็ทำครั้งสองครั้งก็หายแล้วครับไม่ต้องกังวล
อื
ค่ะ
ม
เมื่อกี้ต๊อบเขาบอกแล้วก็เอามาจากคำคุณหมอแหละ
นะครับ บอกแล้วนะคะ
อื
เหรอ
ม ขอบคุณกูรูคนเก่งของเราท่านนี้ครั้งหนึ่งมากๆนะครับ
ค่ะ
อาจารย์อ้นพรมงคลฉันวัฒนโยธินครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคะอ้าวพักกันสักครู่ค่ะ
ขอบคุณครั่บ
ช่วงหน้านะคะกูรูแก้จนวันนี้เรามีแบรนด์เครื่องหนังของคนไทย คนไทยเราเก่งจะตายเนาะคิดสร้างสรรค์งานดีๆได้นะคะ เป็นทั้งกระเป๋ารองเท้าแฟชั่นเอาใจ เอาใจนักช็อป อยากช็อปของฝีมือคนไทยที่มาตรฐานเนี่ยระดับแบบว่าต่างชาติเลยแหละ
อืม
สักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอ้ของน่าสนใจจริง